ยืนดึงอะไรนะ
พี่นุครับ บอกพี่นุเตรียมตัวเลยก็ได้นะครับ
นุ่นลุกมาลุกมา
สวยมาก ชุดส่งคน
แล้วคนอ่ะ
คนส่งหน้า
คนส่งรถเดี๋ยวก่อน
พี่แม่ขอโทษ
หน้าส่งตังหู
คนข้างๆเป็นอะไรคะน้องน้ำ
ใครมี
คนคนนี้เป็นแฟน คนนี้เป็นเพื่อนแล้วก็เจ้านายจ้า
ภาษาจีนเหรอ
คนนี้หล่อด้วยนะคะเนี่ยวันนี้ วันนี้หนูไม่ยิ้มเลย ยิ้มแล้วจ้า ตุ้ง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  ขอดูพี่นุ่นนิดนึงได้ไหม นี่ สวยมาก พี่หนูไม่ได้เป็นอะไรครับ
อะไรอ่ะ
หนูเป็นอะไรไม่รู้
ไม่ได้เป็นอะไรแค่เครียดว่าแบบกลัวกลัวลืมเนื้อโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวร้องเสร็จนะเดี๋ยวจะมาเต้นให้ดูเดี๋ยวรอดูเลย
เดี๋ยวพี่หนูเอวหวานเลยพอ
ซีเรียสกับงานอยู่
เมื่อกี้พี่หนูเกิดอะไรขึ้น
ระวังระวังเข็มขัดระวัง
ไม่น้องเตรียมหรือยังไม่เตรียมแล้วใช่ไหมคะเตรียมแล้วค่ะ เห็นสินค้าด้วย ขายของสวยเนาะ สวยเนาะ ชีจอสระอึ้ง
เทปของค่ะของหมด
ไป
ใช้ไวเลสเหรอ
พี่นุ่นสวยมากเลยนะทุกคน น้องเป็นแฟน นุ่นค่ะใช่
เก้าอี้ไปหน่อยลูกเราให้น้องยืนรอตรงนี้
ขายของอ้วนขายของเร็ว
ทีมงานเพชรเชียงโทวันนี้จัดให้ครับ พี่น้องแฟนไทย เรามาจากภาคอีสานเมืองโคราช
เอาไว้ก่อนได้ไหมเอาไว้ก่อนนะ เอาอันนี้ไป เอาพี่ไฟเอาพี่นุ่นไปก่อน อ๋อ เอาอันนี้ไปก่อน
อยู่นี่ได้ไหม
ได้
ต้องเอาไปไปค่อยมาแต่งอะไรก่อนออกอ่ะ
พี่ไฟบอกว่าให้อยู่ก่อน
ไปไหนปะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ถ้าไปให้บอลก็ได้
ร้อนจัด
นี่ไง
อีกสิบห้านาที สี่สิบห้า อีกตั้งสิบห้านาที เออขายอีกสิบห้านาที
เดี๋ยวให้ตั้งแต่นี่เลย ที่ออกไปร้องด้วยอ่ะ
อันนี้ ไม่ใช่ สวยมาก สวยสุดๆ
ทุกคนอยู่กันไปก่อนนะ เพราะว่า หนูสวยจึงมั้ง
โชว์สินค้าดีๆ เดี๋ยวปิว
มาร้องแล้ว ไม่ อันนี้ไว้ปักบอก
สวยเนาะ
โอ้ย
คุณเนสสวยมาก คุณเนสสวยมาก สวยจริง ทุกคนช่วยกันกดนะคะ ครีมทาเนีย booster
ขอเสียง
ใช่ booster ปะ
จากวิเชียรโชว์ช่วงนี้พบกับนะครับลูกกบ
เดินเข้าไปดำเดินเข้าไป
อ่า
โจ๊ะโจ๊ะ ขอเสียงปรบมือความสุขหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ เสียงปรบมือให้กับนางรำครับ
ตองนั่งไหนอ่ะ
ขอบคุณมากครับผม ช่วงต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เอเชนเข้าไป
พบกันเลยนะครับ ผู้นำทีมงานในค่ำคืนนี้
เชนเข้าไปแล้วฉันนั่งฝ่าย
น้องนุ่นเนสรา เสียงมาแล้ว
ถือ ถือกล้อง
เสียง
ไม่ถือกล้องด้วย พูดดิ
อ๋อมันจะเป็นถุงที่สูตรที่ที่พับครึ่งอ่ะ
หนูเสื้อหนูอยู่ไหนอ่ะ ไม่ เสื้อที่ใส่มา เห็นแต่กางเกงอะพอ อ้าวแล้วกางเกงหายไปไหน
มันแข็งไงไม่สามารถบิดได้
เอาสูตรเหรอ นี่ใช่ปะ
สาวๆอย่าเพิ่งหันมานะลูก
ไปช่วยน้ำถ่าย
ได้
ช่วยน้ำถ่ายนี่เกรงใจมันอีกแค่สิบนาที
ตอนถือถือถือซื้อบังอยู่
บังไว้แต่แต่ให้กูเห็นด้วย
ต้องไปประตูใส่ไง
เชนไม่รู้สรรพคุณเชนเลยไม่พูดเลยเชนนิ่งนิ่งอย่างเดียว
ขายแบบเนี้ยแหละ
ก่อนให้กูเห็นด้วยคนอื่นอย่าให้เห็นให้กูคนเดียว
เออดี
เดี๋ยวคนเดียวเลยดิ
อ๋อพี่ก็ทำแบบนี้เหมือนกันเหรอ
พี่เขาก็เอาไว้บนหัว
ใช่
แล้วเขามานั่งเฉย
เอาหัวไปฝากเปล่า
ผายตาดีๆตามองดี
เราเราเราต้องมองไว้ก่อนพี่ตรงว่ามีโอกาส
ๆป้ายป้ายอ่า
ๆคือจะออกแล้วเหรอ
สองเพลง
ออกก็โล่งแล้วใช่ปะ ออกเสร็จแล้วก็โล่งแล้ว
ร้องเพลงอันนี้มาทั้งหมดเลยไง สองเพลง เพลงแรก
ผมว่าหน้าหน้าพี่อะต้อง ต้องเติม
ยังยังไม่มั่นใจ
จะปล่อยผมไม่มั่น ไอ้นี่ไอ้ออฟมันแต่งให้ มันโอเคไหม
ดีก็เหมือนกันแหละ
นะ
เหมือนกัน
พี่เป็นคนคิ้วไม่ดก
ฮะ
หน้าพี่มันคิ้วไม่ดกก็เขียนมากก็ไม่ได้
ใช่ แต่ได้พี่หล่อแล้ว
ได้นะ
ได้
เดี๋ยวก็เติมคอเลย
ถ่ายถ่ายรูปให้มั้งนี่ แบบ จึงจึงบลึงกึ่งกึ่ง
กิดดาหล่อมาก
จริงๆมันเรื่องจริง
ต่อ
อันนี้อันนี้อันนี้
เดี๋ยวคิวแทรกลูก
เกิดมาทำไมวะ
ตอนเดี๋ยวมันจะรอนของพี่
เกิดมาทำไม ได้
เดี๋ยวพอตอนก็จะแต่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปอีก